สกูตเตอร์ไฟฟ้าต้องจดทะเบียนหรือไม่ เอามาวิ่งบนท้องถนนผิดจริงไหมนะ อย่างที่เป็นข่าวออกมา เรื่องราวเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก อี วี กับ Daily อี วี News นะครับ พบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดอัปเดตความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคตที่น่าสนใจทั่วโลกกัน จากข่าวล่าสุดนะฮะคนที่ขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าถูกจับนะครับ ซึ่งเรื่องที่มันเกิดนะเกิดที่สถานีตำรวจภูธรป่าตองจังหวัดภูเก็ตนี่เองนะ มีการออกใบสั่งให้กับผู้ขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้านะ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ แถมสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เอามาใช้เนี่ยเขาก็ไปเช่ามาอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่โดนในข้อหาเรื่องของเอารถที่ไม่ได้ทำการจดทะเบียนและเสียภาษีถูกต้องนะ มาวิ่งบนท้องถนนสาธารณะนะครับ และที่สำคัญนะครับไม่มีใบอนุญาตขับขี่อีกด้วยนะ ซึ่งมันก็เลยเกิดความเคลือบแคลงใจกับใครหลายคนที่ได้ยินข่าวว่าเฮ้ยคุณไปจับเขาทำไมเขาเป็นนักท่องเที่ยวนะเออเขาไม่เห็นรู้เรื่องกฎหมายบ้านเราคุณไปจับเขาทำไมไอการใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยบนท้องถนนมันผิดกฎหมายด้วยเหรอถ้าคุณจะจับเนี่ยทำไมคุณไม่ไปจับคนที่เอามาให้เช่าล่ะเพราะเขาเอามาทำเป็นเชิงพาณิชย์ใช่ไหมฉะนั้นเขาต้องมาศึกษาแล้วว่าเอ้ยมันเอาไปใช้ได้ไม่ผิดกฎหมายถ้าผิดกฎหมายคุณไม่จับคนที่ให้เช่าก่อนหรือคนที่นำสกูตเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาจัดจำหน่ายเนี่ยอย่างเป็นพวกตัวแทน dealer นะทั้งทางตรงทางอ้อมอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ผิดหมดฉะนั้นคุณก็ต้องไปจับพวกนั้นสินะครับซึ่งหลายคนก็มีคำถามเข้ามามากมายนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไล่เป็นทีละประเด็นละกันว่ามันผิดตรงไหนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นยานพาหนะทางเลือกนะฮะมันอยู่ในหมวดเดียวกับจักรยานไฟฟ้านะครับแต่จักรยานไฟฟ้าเราแยกไว้ก่อนนะจักรยานไฟฟ้าคืออ่าตัวจักรยานที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าและมีแป้นถีบย้ำว่ามีแป้นถีบเขาถึงจะนับว่าเป็นจักรยานแต่สำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะมันไม่ใช่นะก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนยืนนะฮะถ้าใครไม่เคยเห็นมันก็จะเป็นแบบอ่าเป็นตัวล้อสองล้อนะครับแล้วเวลาเราขับเราก็ยืนขับเนาะซึ่งเขาเอามาใช้ในการเดินทางเพราะว่ามันสะดวกนะมันสามารถพับและพกพาได้เพราะมันมีน้ำหนักค่อนข้างเบาเอามาไว้ใช้ในการเดินทางใกล้ๆประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลเมตรนะครับซึ่งอย่างบางคนนะอย่างในเมืองเนี่ยเขาเอามาใช้งานเนี่ยอย่างบางคนซื้อคอนโดนะฮะติดรถไฟฟ้านะแต่ติดก็จริงสถานีรถไฟฟ้านู่น แปดถึงเก้าร้อย เมตรนะครับฉะนั้นจะเดินไปก็ไม่ไหวมันไกลมันร้อนนะเขาก็เลยไปซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ามานะก็ขี่ไปจากคอนโดไปสถานีนะครับพอเวลาขึ้นสถานีไฟฟ้าก็พับยกขึ้นไปทำงานนะครับซึ่งในโดยสเปคส่วนใหญ่นะครับไอ้เจ้าตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบ สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะหรือมอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะความเร็วก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคนฟังมาถึงนี้แล้วเอ้าก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่มันก็แค่เอ่อของแบบเออเป็นยานพาหนะที่มีมอเตอร์ขนาดเล็กแล้วมันผิดกฎหมายตรงไหนนะครับมันผิดตรงที่ว่าตามพรบนะฮะรถยนต์ปีพศสองห้าสองสองเนี่ยเราตีความหมายของตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้านะฮะอยู่ในหมวดเดียวกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแต่คนบอกเอ้านับได้ยังไงงงนะฮะมันคนละเรื่องกันเลยนะครับอ่ะข้อกำหนดเนี่ยเขาระบุว่าอะไรก็ตามที่เป็นรถเนี่ยมีสองล้อนะครับและใช้กำลังจากเครื่องยนต์หรือกำลังไฟฟ้าเนี่ยนะครับรวมทั้งจักรยานที่ติดเครื่องยนต์ด้วยก็ตามเนี่ยอันเนี้ยนับรวมเรียกว่าเป็นจักรยานยนต์ทั้งหมดนั่นหมายความว่าจะต้องมีเรื่องของการจดทะเบียนอ่าแน่นอนต้องมีการจดทะเบียนถูกต้องนะถึงจะมาขับขี่ได้ถ้ามองเป็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนาะอ่าแล้วต้องมีการเสียภาษีรายปีนะครับต้องมีใบอนุญาตขับขี่นะฮะสำหรับใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องมีนะครับสำหรับคนที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่เนี่ยจะมีบทลงโทษนะฮะก็คือจะมีการจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนอย่างที่สองนะครับก็คือสำหรับรถที่ไม่มีการจดทะเบียนนะครับอ่าอันนี้จะต้องมีการปรับนะและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโอ้โหนะฮะซึ่งไอตอนที่จดเนี่ยมันพีคตรงที่ว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถจดทะเบียนได้นะครับเนื่องจากนะครับอันนี้รายละเอียดของกรมขนส่งทางบกเนี่ยเขาระบุว่าถ้ารถที่จะสามารถจดทะเบียนได้นะครับจะต้องมีกำลังเครื่องยนต์นะฮะหรือมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยไม่น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบวัตต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะและคุณต้องวิ่งด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้องทดสอบนะต้องไม่วิ่งไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะต้องแช่เอาไว้ถ้าคุณทำได้นะถึงจะผ่านนะครับอ่าแล้วต้องรับภาระน้ำหนักตามสเปคที่ผู้ผลิตกำหนดเอาไว้ด้วยนะโอ้โหเงื่อนไขมันเยอะมากซึ่งถ้าทำไม่ได้คุณไม่สามารถจดทะเบียนได้นั่นหมายความว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าไม่เข้าข่ายเลยนะฮะฉะนั้นไอ้สกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้นะครับถ้าเอาไปใช้จดทะเบียนไม่ได้คุณโดนปรับ หนึ่งหมื่น นะครับมันมีสองหน่วยงานนะก็คือตำรวจกับกรมขนส่งนะสกูตเตอร์ไฟฟ้าจดทะเบียนไม่ได้คุณก็ต้องเสียค่าปรับใช่ไหมดังนั้นนะครับทางสถานีตำรวจภูธรป่าตองเนี่ยก็ได้ทำการยึดสกูตเตอร์ไฟฟ้าสี่คันนี้เอาไว้นะครับหลังจากนี้ถ้ามีใครที่เจอนะเอาไปขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าบนท้องถนนนะเขาก็อาจจะมีการตักเตือนนะฮะลงโทษตามดุลพินิจนะครับเป็นรายๆไปนะครับซึ่งวันนี้นะผู้ที่ทำการให้เช่าพวกแพลตฟอร์มทั้งหลายเนี่ยหรือผู้จัดจำหน่ายยังไม่ได้การออกมาเคลื่อนไหวอะไรนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าวันนี้นะในเรื่องของสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ถูกระบุชัดเจนว่ามันจะไปอยู่ในหมวดไหนนะครับแต่วันนี้ยังอยู่ในหมวดของจักรยานยนต์อยู่เนาะ ทีนี้เรามาดูฝั่งทางเมืองนอกกันบ้างนะว่าเขาทำยังไงนะใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็มีปัญหาแบบบ้านเราบ้างไหมนะครับทางฝั่งอเมริกานะที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับมีการกำหนดกฎหมายนะสำหรับคนที่จะใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับอย่างแรกเลยคนที่จะใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีใบขับขี่นะครับหรือใบอนุญาตขับขี่เจ้าตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าเฉพาะนะครับและเวลาขับขี่บนท้องถนนเนี่ยเขาอนุญาตให้ขับขี่อยู่บนเลนจักรยานเท่านั้นแต่ไม่ต้องจดทะเบียนนะครับไม่ถูกมองว่าเป็นมอเตอร์ไซค์คนละประเภทกันเพราะว่าความเร็วมันไม่ถึงนะครับส่วนความเร็วนะที่เขาจำกัดเอาไว้นะครับก็คือจำกัดไว้ที่ความเร็วไม่เกิน สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะหากขับเร็วเกินนะครับมีค่าปรับด้วยนะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์หรือตีก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทแต่ถ้าใครที่ขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะฮะต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยอันนี้คือกฎหมายนะคืออนุญาตให้ใช้นะครับมีต้องมีใบขับขี่แต่ไม่ต้องจดทะเบียนเพราะไม่ได้นับว่าเป็นจักรยานยนต์ ในฝั่งยุโรปก็ฮิตไม่แพ้กันนะครับอย่างในประเทศอังกฤษเองเนี่ยการที่จะเอามาใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าคุณต้องมีใบขับขี่เช่นกันนะฮะแต่ว่าสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่จะเอามาใช้นั้นเนี่ยทางรัฐบาลอนุญาตจะต้องเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เขาจัดหาเอาไว้นะครับไม่อนุญาตให้ใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นของส่วนตัวนะเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันไม่สามารถกำหนดสเปคนะข้อจำกัดได้นะเพราะบางคนเนี่ยเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยไปแต่งไปโมนะเหมือนอารมณ์ทามิยาเลยนะไปโมนี่ได้ความเร็วเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันอันตรายมากๆนะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าล้อมันแค่ แปดถึงสิบ นิ้วน่ะหักไปนิดเดียวคุณล้มเนี่ยหน้าฟาดเลยนะเกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้นนะการเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าส่วนตัวมาใช้บนท้องถนนหรือบนฟุตบาทเนี่ยผิดกฎหมายนะครับสเปคของรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ทางหน่วยงานจัดเอาไว้ให้ใช้เนี่ยหรือเป็นลักษณะเช่าเนี่ยเขาก็จะให้มีสเปคอยู่ที่ความเร็วสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือความเร็วเฉลี่ยประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนนหรือใช้ยานพาหนะร่วมกันนะครับอันนี้คือในฝั่งประเทศอังกฤษที่ฝั่งออสเตรเลียก็เจ๋งไม่แพ้กันนะมีการเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมาส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับทางหน่วยงานรัฐบาลนะได้มีการจับมือกับบริษัทเอกชนชื่อ Neural Mobility นะครับเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมาให้เช่านะผ่านแพลตฟอร์มนะเอามาให้เช่าบริเวณพื้นที่ท่องเที่ยวนะบริเวณชานเมืองเพิร์ธนะรัฐเวสเทิร์นนะครับฝั่งตะวันตกของออสเตรเลียนี่เองนะซึ่งเป็นโซนแบบชายฝั่งทะเลตะวันตกของออสเตรเลียเนาะโดยที่คุณนะสามารถจองสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปใช้ได้ผ่านแพลตฟอร์มนะครับโดยที่ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันสามารถนะเช็คในเรื่องของตำแหน่งว่าคุณเอาไปใช้ตรงไหนนะเพราะตัวรถสกูตเตอร์ไฟฟ้ามี จี พี เอส ติดตั้งอยู่นะครับแถมมีอุปกรณ์เรื่องการขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะคุณเอาไปใช้งานเกิดอุบัติเหตุคุณสามารถขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้นะครับซึ่งอันนี้ผมผมว่าเจ๋งมากๆนะคือรัฐบาลออกมาควบคุมโดยให้อนุญาตให้เอกชนทำนะฮะแต่รัฐบาลออกมาควบคุมอีกทีนึงซึ่งคนที่จะเอามาใช้งานเนี่ยสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับเวลาใช้งานก็ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยเนาะค่าเช่านะครับต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่วันละ ยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ออสเตรเลียนี่เองนะครับหรือตีก็ประมาณเกือบวันละร้อยอ่ะเอาตีประมาณนั้นนะครับก็เนี่ยฮะก็คือเอามาส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับส่วนในญี่ปุ่นนะฮะสกูตเตอร์ไฟฟ้าเองเนี่ยก็ไม่ต่างกับบ้านเรานะครับเขาก็มองว่าเป็นจักรยานยนต์เช่นกันข้อกฎหมายก็เหมือนกันนะคือคุณต้องมีใบขับขี่นะครับมีการจดทะเบียนเสียภาษีถูกต้องถ้าหากไม่ทำตามนั้นคุณก็จะต้องเสียค่าปรับนะฮะแล้วก็โดนลงโทษตามกฎหมายด้วยนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้นะสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามามีบทบาทนะฮะในฐานะยานพาหนะทางเลือกในการเดินทางใกล้ๆนะด้วยราคาที่มันยังไม่แพงนะครับซึ่งวันนี้นะฮะในกลุ่มของสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีการเติบโตนะอยู่ที่ปีละประมาณ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะซึ่งว่ามีมูลค่าค่อนข้างนะถ้าตีมูลค่าตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ดเจ็ด แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับหรือประมาณถ้าหกคูณสามนะก็ประมาณสิบแปดล้านล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าสำหรับการเดินทางรูปแบบใหม่นะครับอันนี้ขอบข้อมูลขอบคุณข้อมูลจากทาง Brand Insight ด้วย ก็สรุปนะครับสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะฮะยานพาหนะทางเลือกที่วันนี้ยังเป็นพื้นที่สีเทายังไม่ชัดเจนนะว่าจะอยู่หมวดไหนดีนะจะเป็นจักรยานไฟฟ้าดีไหมแต่ก็ไม่มีแป้นถีบหรือจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีหรือเปล่าแต่ว่ากำลังก็ไม่ถึงจดทะเบียนไม่ได้อีกเช่นกันนะมันจะเป็นช่องว่างที่หลายคนไม่รู้จะเอายังไงนะก็อยากให้ฝากนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามากำกับดูแลกำหนดทิศทางให้มันหน่อยนะอาจจะเลียนแบบจากต่างประเทศทางฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปอังกฤษที่ผมเล่าไปตามต้นนะฮะว่าเอ้ยเอาลองมาเลียนแบบมาศึกษาดูดิว่าจะปรับยังไงให้มันเหมาะสมเนาะเพราะเทคโนโลยีใหม่นะมันก็สร้างโอกาสใหม่ๆเนาะอย่างอาจจะเกิดการลงทุนระหว่างหน่วยงานรัฐกับเอกชนนะเกิดธุรกิจให้เช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าอย่างฝั่งออสเตรเลียเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นว่าธุรกิจท่องเที่ยวในฝั่งภูเก็ตกำลังกลับมาเนาะนักท่องเที่ยวอาจจะอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเที่ยวก็เป็นได้คุณก็ทำให้มันถูกต้องส่งเสริมไปเลยนะครับอาจจะทำ bike lane ขึ้นมาให้คนขับขี่มันจะได้ปลอดภัยนะฮะทำใบขับขี่ยังไงก็ฝากไปคิดเป็นการบ้านนะในวันนี้ที่เราต้องการเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาเป็นรายได้ประเทศนะฮะที่กำลังลำบากอยู่วะณวันนี้ยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาลองไปคิดเป็นการบ้านดูนะดีกว่ามาออกใบสั่งแล้วก็ปรับแล้วก็ยึดมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะมันไม่ได้สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศนะดังนั้นก็ฝากแชร์นะให้คนที่เกี่ยวข้องได้ดูด้วยสักนิดก็ยังดีนะครับเป็นโอกาสใหม่ที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบนะครับก็อยากจะสนับสนุนเนี่ยก็สามารถสนับสนุนได้ตาม คิว อาร์ Code อันนี้นะหรือจะสนับสนุนเป็น YouTube รายเดือนหรือ Facebook Support ก็ทำได้เช่นกันนะฮะอย่าลืมนะครับวันนี้เราไม่ได้พูดถึงแค่รถยนต์ไฟฟ้านะเราพูดถึงอนาคตของอุตสาหกรรมใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นเรื่องของยานยนต์นะเรากำลังส่งต่ออากาศดีๆนะส่งต่อไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปข้างหน้านะครับก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเจ๋งๆผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ